ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหนึ่งสี่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี โดยตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณะ มีเนื้อที่โดยประมาณ ยี่สิบ ไร่ ได้เปิดทำการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยได้มีการโอนย้ายนักเรียนและบุคลากรของศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดบ้านดอนยูง จำนวนหนึ่งห้องเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของท้องถิ่น สังกัดเทศบาลตำบลขามใหญ่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ภายใต้การดำเนินงานของนางสาวกัญญพัฒน์วีรพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ นายปัญญาวงศ์เจริญ รองนายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ นายบุญมั่นสายนารา รองนายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ และนายไพโรจน์ทองพุ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย รับนักเรียนอายุ สองถึงหก ปี เข้าเรียนในระดับชั้นบริบาล ถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยแบ่งห้องเรียนเป็นสี่ห้องเรียนดังนี้ ห้องเรียนระดับชั้นบริบาล อายุต่ำกว่าสามปี ห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง อายุ สามถึงสี่ ปี ห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง อายุ สี่ถึงห้า ปี และห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม อายุ ห้าถึงหก ปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง บริหารจัดการโดย นางสาวอังคณาแสงสุข ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง และมีผู้ดูแลเด็กประจำชั้นเรียนดังนี้ ประจำชั้นบริบาล มีนางสาวพิรมรักพรหมวัง เป็นผู้ดูแลเด็ก ประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง มีนางสาวมินตราวิลามาศ นางสาววารุณียอมพันธ์ และนางสาวนาตยารินทิโก เป็นผู้ดูแลเด็ก ประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง มีนางนงครานพรหมจำปา และนายพานุวัฒน์วงศ์ชุติมา เป็นผู้ดูแลเด็ก ประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม มีนางสาวอัชราพันธ์ คุณภูริปัญญา เป็นผู้ดูแลเด็กประจำชั้นเรียน การพัฒนาการศึกษาที่นำไปสู่เป้าหมาย ตามปรัชญาสถานศึกษา พัฒนาความพร้อม เสริมสร้างวิสัยทัศน์สถานศึกษา ที่มุ่งส่งเสริมพัฒนาการเด่น เน้นสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ควบคู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ การพัฒนาการศึกษาที่นำไปสู่เป้าหมายตามปรัชญาสถานศึกษา พัฒนาความพร้อม เสริมสร้างวิสัยทัศน์สถานศึกษาที่มุ่งส่งเสริมพัฒนาการเด่น เน้นสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ควบคู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตระหนักว่าการศึกษาปฐมวัย เป็นจุดเริ่มต้นกระบวนการ การให้การศึกษาแก่เด็ก ต้องเริ่มตั้งแต่เกิด ต้องสอนให้รู้จักอวัยวะ และประสาทส่วนต่างๆ ต้องควบคุม ต้องฝึกหัด จนสามารถใช้อวัยวะ และประสาทส่วนนั้นๆ ทำกิจวัตรทั้งปวงของตนเองได้ จึงได้จัดประสบการณ์ให้มีความเหมาะสมกับวัยและบริบทของท้องถิ่น เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตรที่มุ่งส่งเสริมและพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงความสามารถ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และความเหมาะสมกับวัย ทั้งนี้ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง จึงมุ่งมั่นและพัฒนาวิชาชีพ เข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัยโดยตรง เพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น จัดการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง หรือ Brain Based Learning และใช้กระบวนการการเรียนรู้แบบโครงการ หรือ Project Approach ที่เน้นการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน นอกจากนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง ยังได้จัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียน และภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องเรียนประจำชั้น สนามเด็กเล่น สวนเกษตรอินทรีย์ และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตลอดจนดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็กเป็นอย่างดี ส่งผลให้เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา จากการบริหารงานและผลการปฏิบัติงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูงที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เป็นอัตลักษณ์ของผู้เรียน คือ หนูน้อยสุขภาพดี และส่งผลให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส่งเสริมสุขภาพ และได้รับการรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่สี่ ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา จากองค์การมหาชน รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนยูง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการประเมินรับรองมาตรฐาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณภาพ ระดับอำเภอ จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวอังคณาแสงสุข ได้รับโล่เกียรติคุณ ประกาศนียบัตร รางวัลครู ผู้ดูแลเด็กดีเด่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการนิเทศติดตาม การปฏิบัติงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับอำเภอ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดห้องเรียนน่าอยู่น่าเรียน และระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดห้องเรียนน่าอยู่น่าเรียน จากเทศบาลตำบลขามใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการนิเทศติดตาม การจัดการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับอำเภอ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประเมิน หนึ่งอำเภอ หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับอำเภอ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น